ในอดีตพระโพได้จากแผ่นดินอินเดียมายังแผ่นดินจีน ท่านใช้ชีวิตในวังหลวงอยู่ 3 ปี ก่อนจะเดินทางไปที่เทือกเขาจินฮัวเพื่อฝึกวิทยายุทธจนกลายเป็นปรมาจารย์ และเมื่อจากโลกนี้ไปสังขารของท่านได้ถูกฝังเอาไว้ที่ภูเขาเซียงเกอร์ ต่อมาร่างของท่านได้ถูกขโมยไป โดยแบ่งออกเป็น2ส่วน ว่ากันว่าใครก็ตามที่ได้ครอบครองสังขารของท่านจะสามารถกลายเป็นยอดฝีมือทางด้านกังฟู และขึ้นปกครองยุทธภพนับจากนั้นมาจึงเกิดการต่อสู้ฆ่าฟันกันเพื่อแย่งชิงสังขาร ในสปอยหนังนักฆ่าดาบเทวดาปี 2010 ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราจะจับกระบี่แล้วมุ่งหน้าสู่คริสต์ศักราชที่ 428 พร้อมกัน เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนมากมายต่างออกตามหาสังขารท่านโพ และหนึ่งในนั้นคือกลุ่มศิลามืด องค์กรลับมือสังหารเป็นกลุ่มอำนาจที่แฝงตัวอยู่ในราชสำนัก ข้าราชการและขุนนางมากมายต่างอยู่ในกำมือของพวกเขา โดยมีผู้นำกลุ่มคือราชากงล้อ ผู้ที่แฝงตัวเป็นขันทีอยู่ในราชสำนัก ว่ากันว่าสังขารท่านโพครึ่งหนึ่งตกอยู่ในมือของเสนาบดีจางไห่ต้วน ราชากงล้อจึงได้ส่งกลุ่มมือสังหารศิลามืดเข้าจู่โจม โดยมีกำลังหลักเป็น 3 ยอดมือสังหารของกลุ่มคือ 1 พิรุณ 2 เล่ยปิน และ 3 นักเล่นกล ในคืนนั้นเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ฝ่ายเสนาบดีจางไห่ต้วนไม่สามารถสู้กับกลุ่มมือสังหารได้ ซึ่งท่านเสนาบดีและคนในตระกูลก็ถูกสังหารจนหมดบ้าน จางเหรินเฟิงบุตรชายของท่านเสนาบดีพยายามยื้อเอาไว้อย่างสุดกำลัง แต่จำนวนคู่ต่อสู้นั้นมากเกินไป จึงถูกเล่นงานอย่างสาหัส ในคืนนั้นพิรุณเป็นคนที่พบสังขารของท่านโพ และนางเนี่ยนะฮะก็ได้นำสังขารท่านโพเนี่ยหายตัวไปท่ามกลางความวุ่นวาย แต่ทว่าจางเหรินเฟิงบุตรชายท่านเสนาบดีรอดชีวิตมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เขาพยายามเข้าขวางนางเอาไว้ด้วยสภาพที่อิดโรย สุดท้ายแล้วก็ถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายจนร่วงลงจากสะพาน ในคืนนั้นพิรุณได้พบกับผู้ทรงปัญญาท่านหนึ่งนามว่าเซิงจิง เซิงจิงนั้นเป็นผู้ฝึกตนอีกทั้งยังเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งด้านหลักธรรมคำสอนและวิทยายุทธแห่งเส้าหลิน และเป็นว่าที่หลวงจีนรุ่นต่อไป ซึ่งดูเหมือนว่าเซิงจิงจะรู้จักพิรุณอยู่ก่อนแล้วด้วย แต่นางเนี่ยเพิ่งจะเคยเจอเขาเป็นครั้งแรก จากนั้นทั้งสองก็ได้หายตัวไปในความมืด หลังจากนั้นทางการเนี่ยก็ออกประกาศว่ากลุ่มมือสังหารศิลามืดบุกจวนเสนาบดีแล้วสังหารทั้งตระกูล เมื่อสังขารท่านโพเนี่ยถูกชิงไปนะครับ ราชากงล้อจึงทำการประกาศเรียกกลุ่มมือสังหารหลายกลุ่ม เพื่อที่จะออกตามล่าตัวพิรุณ โดยมีค่าเหนื่อยให้อย่างงาม ขณะที่พิรุณกับเซิงจิงเนี่ยมีความเห็นว่าสังขารท่านโพนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความขัดแย้ง ซึ่งไม่สามารถที่จะปล่อยให้ตกไปอยู่ในมือผู้อื่นได้ อีกทั้งเพลงกระบี่วารีไหลของพิรุณนั้นมีจุดด้อยอยู่ 4 จุด ซึ่งนั่นถือเป็นจุดอ่อนของนางครับ ปกปิดจุดอ่อน ใช้แสงและเงา จ้องมองทะลุความมืด แกร่งกล้าแม้จำนน 4กระบวนท่าที่จะสามารถเอาชนะเพลงกระบี่วาลีไหลของพิรุณได้ ซึ่งเซิงจิงเนี่ยก็ได้สอนให้กับนางครับ โดยจำเป็นจะต้องใช้อาวุธที่สั้นกว่ากระบี่ปกติ ซึ่งความยาวเนี่ยก็จะประมาณกระบี่สั้นถึงจะเหมาะสม แต่4กระบวนท่านี้ของนางเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นัก เซิงจิงจึงเป็นกังวลนะครับว่าถ้าหากนางเนี่ยไปเจอกับปรมาจารย์ตัวจริงเข้าจะถูกเขาสับเละเป็นชิ้นๆไปซะก่อนที่จะได้สู้ครบ4กระบวนท่าด้วยซ้ำแต่ก็ไม่มีเวลามากเลยครับเพราะว่าเซิงจิงเนี่ยกำลังจะต้องไปรับตำแหน่งหลวงจีนแล้ว ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะมองหน้านางหรือว่าใกล้ชิดได้อีกต่อไปแล้วแต่ว่านะครับตลอดเวลา 3 เดือนที่ผ่านมาทั้งสองเนี่ยอยู่ด้วยกันฝึกด้วยกันมามันทำให้เกิดความผูกพันแล้วอยู่ๆเซิงจิงเนี่ยก็เพิ่งจะมาบอกกับนางแบบปุบปับว่าจะไปเป็นหลวงจีน ซึ่งมันก็กระทันหันมากนะครับเซิงจิงขอให้นางเนี่ยปล่อยวางเรื่องในอดีตแล้วก็แสวงหาธรรมะปล่อยวางต่อความทุกข์ทั้งหลายบนโลก แต่พิรุณเนี่ยนางไม่ใช่นักบวชไงครับคือจะให้ปล่อยวางง่ายๆเนี่ยมันคงจะทำไม่ได้ และถ้าหากว่าเซิงจิงไปนะครับนางก็อาจจะสังหารทุกคนในวัด ซึ่งแม้แต่ปรมาจารย์อันดับหนึ่งนั้นก็ยังมีเรื่องให้ยากต่อการตัดสินใจนะครับเซิงจิงตัดสินใจเด็ดขาดเลยครับว่าจะตัดกรรมและก็ความผูกพันระหว่างเขากับพิรุณให้จบที่นี่ตอนนี้ สู้ด้วยสี่ท่าที่สามารถเอาชนะกระบี่ของนางได้ ก่อนจะกล่าวทิ้งท้ายว่าถ้าเจอสี่ท่านี้นางตายแน่ ก่อนที่จะยอมถูกนางแทงแบบสมัครใจด้วยความที่ว่าไม่ต้องการให้นางเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เซิงจิงอยากให้นางเนี่ยวางกระบี่ลงซะ และจะดีใจมากถ้าหากว่าเขาเป็นคนสุดท้ายที่ถูกนางสังหาร จากนั้นก็แนะนำให้นางเนี่ยนำสังขารท่านโพไปที่วัดยุ่นเหอในหนานจิง แล้วก็มอบให้กับหลวงจีนที่ชื่อว่าหลวงพ่อหลวงตา และก่อนสิ้นใจนะครับเซิงจิงกล่าวกับนางว่าข้าเต็มใจเป็นสะพานหินทนลมทนฝน 500 ปี แล้วก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบครับพิรุณนั้นได้พยายามจะเดินทางไปที่วัดตามที่เซิงจิงแนะนำแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันไม่ง่ายครับนางถูกกลุ่มมือสังหารตามเล่นงาน แต่เพลงกระบี่ของนางเนี่ยยากจะรับมือเหล่ามือสังหารถูกสังหารซะเอง ถึงแม้ว่าวรยุทธ์ของนางเนี่ยจะล้ำเลิศแต่ถ้าก้าวสู่ยุทธจักรแล้วก็มิอาจจะถอนตัวได้ง่ายๆ และนั่นคือความจริงที่น่ากลัวมาก พิรุณจึงเดินทางไปหาท่านหมอหลี่เพื่อให้ผ่าตัดเปลี่ยนแปลงใบหน้า ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ 3 เดือนครับหลังจากที่ได้ใบหน้าใหม่มาแล้วพิรุณก็เดินทางไปที่วัดที่เซิงจิงแนะนำแล้วพอได้สนทนากับหลวงพ่อลวงตาพอสมควรแล้วเนี่ยนางก็ถามหลวงพ่อถึงความหมายที่เซิงจิงกล่าวก่อนจะจากไปว่าข้าเต็มใจเป็นสะพานหินทนลมทนฝน 500 ปีหลวงพ่อก็เลยเล่าย้อนความให้ฟังว่าก่อนที่สาวกรูปหนึ่งจะกลายมาเป็นหลวงจีนเขาได้พบกับหญิงงามนางหนึ่งและหลงรักนางหัวปักหัวปั๊มพระพุทธองค์ตรัสถามว่าเจ้ารักนางขนาดไหนกันเขาตอบไปว่าข้ายอมเป็นสะพานหินทนลม500ปีทนแดด500ปีและทนฝน500ปีขอเพียงให้นางผู้นั้นได้ก้าวเดินข้ามสะพานนั้นไป หลวงพ่อกล่าวว่าเขาทำดีกับเจ้ามากนะจงใช้ชีวิตให้ดีล่ะหากว้าวุ่นใจก็กลับมาเยี่ยมข้าได้เสมอหลังจากนั้นนะครับนางก็ได้เดินทางไปอยู่ที่ตงโจวในเหอเป่ยแล้วก็ทิ้งชื่อพิรุณไปใช้ชื่อเซิงจิงเหมือนกับชายผู้ที่จากไปทอผ้าขายเหมือนกับสตรีธรรมดาธรรมดาทั่วไปและด้วยความที่ว่าเป็นผู้หญิงโสดมาอาศัยอยู่คนเดียวชายหนุ่มโสดหลายคนต่างก็ต้องการแต่งนางไปเป็นภรรยาป้าข้างแผงเนี่ยเป็นคนที่อยากจะให้นางเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝาที่สุดละและด้วยความหวังดีท่านป้าจึงได้รับเงินของชายโสดเพื่อที่จะนัดนางให้ไปดูตัวแต่ประเด็นคือไม่ได้รับแค่เจ้าเดียวนี่สิครับก็คือทางร้านนั่นแหละครับที่สนใจนางแต่อาจริงนางก็ปฏิเสธตลอดนะเพราะว่าผู้ชายก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่กับชีวิตนางนะครับและนางเองก็ดูแลตัวเองได้แบบสบายๆแต่ทว่าครับอยู่มาวันหนึ่งก็มีหนุ่มโสดย้ายเข้ามาอยู่ใหม่เจียงเฉิงทำอาชีพรับจ้างส่งของแบบ Delivery ซึ่งอาเฉิงเนี่ยนะครับค่อนข้างสนใจอาจิงเป็นพิเศษอยู่แล้วและด้วยความเป็นคนใส่ใจนะครับพอได้มีโอกาสช่วยนางเก็บร้านตอนฝนตกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะรู้จักนางมากขึ้นทีนี้พอเวลาฝนตั้งเขาเมื่อไหร่เนี่ยอาเฉิงก็มักจะแวะเวียนมาช่วยอาจิงเก็บร้านอยู่บ่อยครั้งแรกๆเนี่ยอาจิงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษครับแต่หลังๆมาเนี่ยพอบ่อยๆเข้าก็เริ่มสนิทกันขึ้นทีละนิดแถมป้าข้างแผงเนี่ยยังเชียร์สุดฤทธิ์ทำให้อาเฉิงสามารถทำคะแนนไปได้แบบชิวๆเรื่อยๆหลังจากเวลาผ่านไปครับก็ได้เริ่มพูดคุยกันบ้างอาจิงเริ่มได้เห็นความอ่อนโยนนางได้ตามดูซึ่งพบว่าอาเฉิงนั้นพื้นฐานเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาดูเป็นคนใจเย็นแล้วก็เมื่อฝนตั้งเขาเมื่อไหร่เนี่ยอาเฉิงก็จะรีบวิ่งไปที่ร้านเพื่อที่จะช่วยนางเก็บแผงครับทั้งๆที่แบบอยู่กันคนละโยชน์เลยนะพอรู้สึกว่าเจอผู้ชายดีๆแล้วเนี่ยก็เลยกลับไปถามหลวงพ่อครับว่านางเนี่ยจะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งได้หรือไม่เพราะว่าในใจนางเนี่ยไม่ได้มีความมั่นใจในการจะเริ่มต้นใหม่เลยครับหลวงพ่อก็เลยบอกว่าไปใช้ชีวิตอย่าได้ระแวงทีนี้พอได้ความมั่นใจมาเต็มที่แล้วเนี่ยนางก็กลับมาถามอาเฉิงแบบที่ไม่ทันให้ตั้งตัวกันเลยครับว่าอยากจะแต่งกับนางไหมเท่านั้นเลยครับทั้งสองจึงได้แต่งงานกันแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปถึง6เดือนทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับแล้ววันหนึ่งทั้งสองเนี่ยนะครับก็ได้เดินทางมาที่สหธนาคารเพื่อที่จะแลกตั๋วเงินแต่ระหว่างนั้นนะครับมีกลุ่มมือสังหารบุกเข้ามาคนพวกนี้เนี่ยถูกส่งมาตามหาสังขารท่านโพที่ว่ากันว่าถูกฝากเอาไว้ที่ธนาคารจางต้าฉิงแห่งนี้ซึ่งเหล่ามือสังหารเนี่ยพยายามจะสกัดจุดทุกคนในธนาคารเพื่อที่จะไม่ให้ขยับตัวมาก่อกวนได้นะครับซึ่งคุณสามีไม่ยอมครับพยายามจะมาขวางเอาไว้ไม่ให้ใครเนี่ยมาทำร้ายคุณภรรยาจึงถูกสกัดจุดจนล้มลงส่วนนางเนี่ยก็แซงว่าถูกสกัดเหมือนกันแล้วก็ล้มตามลงไปแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือครับที่นี่ไม่ได้มีการรับฝากสังขารแต่อย่างใดตอนนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังเร่งเดินทางมาครับหัวหน้ากลุ่มจึงสั่งให้เหล่ามือสังหารฆ่าทุกคนปิดปากซะอาเฉิงพยายามจะลุกขึ้นสุดกำลังละแต่ก็ได้แบบสลึมสลือครับสุดท้ายเนี่ยอาจิงไม่สามารถที่จะอยู่เฉยได้ละจึงต้องลุกขึ้นมาช่วยสามีของนาง โดยนางเนี่ยได้หันหลังไม่ให้อาเฉิงเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นก็จัดการกับมือสังหารทั้งกลุ่ม ก่อนจะพาอาเฉิงหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะครับ ในวันนั้นเนี่ยทั้งสองได้กลับมาที่บ้าน และดูเหมือนว่าจะต้องมีคำอธิบายดีๆละสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น อาจิงเนี่ยตัดใจเลยว่าจะอธิบายให้ฟัง แต่อาเฉิงครับเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องมีคำอธิบายด้วย เพราะต่อให้นางเคยเป็นอะไรมาก็ไม่สำคัญละ เพราะว่าตอนนี้นางเป็นภรรยาของเขาจบแต่มันมีปัญหาตามมาครับ คือหัวหน้ากลุ่มมือสังหารที่ถูกอาจิงเล่นงานไปเนี่ยตกไปอยู่ในมือของราชากงล้อ ซึ่งราชากงล้อเนี่ยเป็นคนสอนวิชาให้กับอาจิงครับ เพราะฉะนั้นแค่ถามว่าอาจิงแย่งกระบี่ยังไงก็ได้คำตอบแล้วว่าพิรุณที่พวกเขากำลังตามหาเนี่ยได้อาศัยอยู่ที่เมืองนี้ไม่รอช้าครับ ราชากงล้อเรียกรวม3มือสังหารของกลุ่มในทันที เมื่ออาจิงรู้ตัวว่าตอนนี้กำลังถูกเพ่งเล็งอยู่จึงได้วางยานอนหลับอาเฉิง จากนั้นก็นำกระบี่ที่ซ่อนเอาไว้ออกมา นางได้เปิดประตูและหน้าต่างทุกบานเอาไว้ แล้วก็นั่งรอกลุ่มศิลามืดอย่างใจเย็น เล่ยปินนักเล่นกลและพลอยฟ้าสามมือสังหารศิลามืดได้นำคนเข้ามา เกือบได้ปะทะกันครับ แต่ทุกอย่างก็หยุดลงเมื่อราชากงล้อมาถึง ถึงหน้าตาจะเปลี่ยนแต่รังสีของนางก็คือพิรุณตัวจริง แต่อำมหิตน้อยลงกว่าเมื่อก่อนมาก ซึ่งราชากงล้อยื่นข้อเสนอให้กับนางครับว่าถ้าหากว่าส่งสังขารท่านโพมาจะไว้ชีวิต แต่หากขัดขืนจะสังหารทุกคนที่นางรู้จักรวมถึงสามีที่นอนอยู่บนเตียงด้วย และสุดท้ายตัวนางเองเนี่ยก็จะไม่รอดเหมือนกัน นางจึงขอแลกสังขารท่านโพกับชีวิตของนางแล้วก็สามี ราชากงล้อตกลงว่าจะไว้ชีวิตทั้งนางและสามี แต่ว่านางเนี่ยจะต้องไปช่วยชิงสังขารท่านโพอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือซะก่อน ถ้าได้ตามนี้ก็เป็นอันตกลง แผนที่พวกเขาเนี่ยวางเอาไว้ก็คือจะบุกห้องกลางของสหธนาคารเพื่อชิงสังขารท่านโพอีกครึ่งที่เหลือ โดยที่นายธนาคารจางต้าฉิงแห่งสหธนาคารได้ประกาศให้รางวัล1 ล้านตำลึงเงินสำหรับผู้ที่สามารถหาสังขารท่านโพอีกครึ่งมาได้ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้ขาของเขาเนี่ยกลับมาเดินได้อีกครั้งครับ แต่ว่าทางสำนักหงถงเนี่ยนะครับ พวกเขาก็ต้องการสังขารท่านโพเหมือนกันครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีแผนมาครับ โดยที่จะเอาสังขารท่านโพปลอมมาขาย เพื่อให้จางต้าฉิงเนี่ยนำของจริงออกมาครับ ทีนี้ก็เลยเกิดการชุลมุน เพราะว่าจางต้าฉิงเนี่ยจับได้ว่าเป็นของปลอม สองยอดมือกระบี่แห่งสำนักหงถงพยายามที่จะชิงของจริงไป โดยจางต้าฉิงเนี่ยตายคาที่ครับ ส่วนความซับซ้อนคือฝ่ายของสำนักหงถงเองก็หักหลังกันเองอีกครับ มือกระบี่สาวหลังจากที่สังหารอาจารย์ของตนแล้วนะครับ นางเนี่ยก็นำสังขารท่านโพของจริงหนีไป โดยมีนักเล่นกลพยายามตามไปขัดขวาง สุดท้ายนางไปไม่รอดครับ แต่ว่าการหักหลังก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่านักเล่นกลเนี่ยพอได้สังขารท่านโพไปแล้วก็กะจะเก็บไว้เพื่อรักษาสุขภาพของตน แทนที่จะส่งให้กับราชากงล้อนะครับ นักเล่นกลเนี่ยเสนอให้เล่ยปินกับอาจิงร่วมมือกับเขาเพื่อล้มราชากงล้อ 3-1 ยังไงเนี่ยไม่แพ้แน่ๆ แต่อาจิงไม่เอาด้วยครับ เพราะนางเนี่ยต้องการแค่นำสังขารท่านโพอีกครึ่งหนึ่งมาคืนให้ แล้วก็จะขอจากไปใช้ชีวิตอยู่กับสามีแบบสงบ แต่พลอยฟ้าเนี่ยไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้นครับ นางเปิดฉากโจมตีอาจิงทันทีที่วางสังขารท่านโพลง นักเล่นกลพยายามจะสู้กับราชากงล้อ ส่วนพลอยฟ้าพยายามจะสู้กับอาจิง โดยที่นางเนี่ยก็รู้ดีครับว่าอาจิงเนี่ยสามารถฆ่านางได้สบาย แต่อาจิงเนี่ยก็ไม่ทำเพราะว่านางไม่ใช่พิรุณคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ขณะที่สองคู่กำลังบู๊กันอย่างเมามันนะครับ เลยปินก็ยืนนิ่งไม่ไหวติง เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเลือกฝั่งไหน ขณะที่ประเมินสถานการณ์ได้แล้วใช่ไหมครับ เลยปินก็เลือกฝ่ายทันที และเขาเลือกฝ่ายราชากงล้อครับ โดยการใช้เข็มจู่โจมใส่ทั้งอาจิงและก็นักเล่นกล ก่อนที่จะเข้าสู้กับอาจิง ส่วนนักเล่นกลนะครับก็พลาดถูกราชากงล้อสังหาร เลยปินกับพลอยฟ้าไม่สามารถจะเอาชนะอาจิงได้ แต่ราชากงล้อเนี่ยทำได้ครับ เพราะว่าเขารู้สี่กระบวนท่าที่เป็นจุดอ่อนของเพลงกระบี่วาลีไหลเป็นอย่างดี และแน่นอนว่าอาจิงเนี่ยก็ถูกเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บ แต่สุดท้ายเนี่ยก็หาจังหวะหนีไปจนได้ ซึ่งตอนนี้ทำให้สังขารท่านโพจากส่วนของอาจิง แล้วก็ส่วนที่ไปชิงมาเนี่ยมารวมกันอยู่ที่ราชากงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนอาจิงพอบาดเจ็บหนักกลับมานะครับก็รีบมาบอกสามีของนางที่กำลังรออยู่นะว่าให้อาเฉิงเนี่ยไปจากเมืองนี้ทันที และหากว่านางนั้นไม่รอดชีวิตทุกอย่างที่เกี่ยวกับนางถูกฝังเอาไว้ที่ป่าช้าของวัดยุ่นเหอ จากนั้นนางก็ล้มลงครับ ดูเหมือนว่าคราวนี้คุณภรรยาจะเจอปัญหาที่หนักหนาสาหัส อาเฉิงอุ้มนางไปนอนที่เตียง ก่อนจะบรรจงกินเต้าหู้ที่ภรรยาซื้อติดมาให้ อาเฉิงเปิดประตูและหน้าต่างของบ้านเอาไว้เหมือนกับที่อาจิงเคยทำแล้วขุดเอาสิ่งที่ฝังเอาไว้กลางบ้านขึ้นมา ซึ่งเล่ยปินกับพลอยฟ้านะครับก็นำคนเข้ามาพอดี อาเฉิงขอให้พวกเขาเนี่ยละเว้นชีวิตภรรยาของตน แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะไม่ยอมง่ายๆ จากนั้นนะครับก็ได้หยิบกระบี่ที่ซ่อนเอาไว้กลางบ้านขึ้นมา แล้วก็ลับอย่างใจเย็น อาเฉิงรู้จักวิชาอาวุธลับของเล่ยปินเป็นอย่างดี ซึ่งมันเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากหากว่าซุ่มโจมตี แต่ถ้าหากใช้ในพื้นที่เปิดมันก็ไม่เท่าไหร่ จากนั้นนะครับจังหวะลับกระบี่ก็ได้เปลี่ยนไป เลยปินสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น จึงชิงจังหวะโจมตีก่อน จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ปะทะกัน เมื่อรับกระบี่จนเสร็จนะครับ อาเฉิงก็เปลี่ยนไป เพลงกระบี่คู่แห่งสกุลจาง เล่ยปินแปลกใจเพราะว่าจำได้ว่าเคยลงมือสังหารจางเหรินเฟิง ผู้ที่ใช้วิชานี้ไปตั้งแต่ตอนที่บุกบ้านสกุลจางแล้ว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จางเหรินเฟิงคนนั้นจะยังมีชีวิตอยู่ ทั้งพลอยฟ้าและเล่ยปินและมือสังหารที่เหลือพยายามจะสังหารชายผู้ใช้กระบี่คู่ที่อยู่ตรงหน้า แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครทำได้ เล่ยปินถูกแทงเข้าที่หน้าอกจนอาการสาหัส พลอยฟ้าเห็นท่าว่าจะสู้ไม่ไหวครับ จึงได้ขว้างกระบี่ใส่อาจิงที่นอนแน่นิ่งอยู่เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ตนหนี ซึ่งเล่ยปินเองก็ใช้โอกาสนั้นหนีไปด้วยเหมือนกันครับ และด้วยสภาพบาดแผลที่สาหัสทำให้เล่ยปินนั้นกลับมาเสียชีวิตที่บ้านขณะที่ลูกกับภรรยาของเขาเนี่ยยังหลับอยู่ด้วยซ้ำครับทางด้านอาเฉิงนั้นได้พาภรรยาไปหาท่านหมอหลี่เพื่อที่จะรักษาอาการบาดเจ็บ ซึ่งนางเนี่ยเสียเลือดไปมากจำเป็นจะต้องพักฟื้นสักระยะ และก่อนไปนะครับอาเฉิงยังห้ามไม่ให้ท่านหมอบอกนางว่าจริง ๆ แล้วเขาคือจางเหรินเฟิงลูกชายของท่านเสนาบดี ท่านหมอกล่าวเพียงแค่ว่า เจ้าคิดบ้างไหมว่านี่อาจจะเป็นชะตาลิขิตก็ได้ ทีนี้เรามาดูในมุมมองของอาเฉิงกันบ้างครับ ย้อนกลับไปคืนที่ถูกแทง ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะตายไปแล้ว แต่ด้วยว่าหัวใจของเขาเนี่ยอยู่ด้านขวาทำให้รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์ซึ่งคนที่รักษาให้เนี่ยก็คือท่านหมอหลี่พร้อมทั้งผ่าตัดใบหน้าให้ใหม่ด้วย จากนั้นเมื่อหายดีแล้วนะครับก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเจียงเฉิง แล้วก็ออกตามล่ากลุ่มศิลามืด ซึ่งก็ได้ข้อมูลมามาก สังหารไปหลายคน บันทึกทั้งหมดของกลุ่มศิลามืดกับบัญชีของขุนนางที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็ตกมาอยู่ในมือของอาเฉิง โดยที่เป้าหมายของอาเฉิงนะครับคือการทำลายกลุ่มศิลามืดซะ และหลังจากที่ส่งตัวภรรยาให้กับท่านหมอแล้วใช่ไหมครับอาเฉิงเนี่ยก็ชิงลงมือก่อน โดยทำการบุกไปขโมยสังขารท่านโพที่ราชากงล้อเนี่ยเก็บซ่อนเอาไว้ จากนั้นก็บุกมาหาถึงในวัง เพื่อที่จะล่อให้ราชากงล้อเนี่ยไปตามนัด โดยมีสังขารท่านโพเป็นประกัน ซึ่งสถานที่นัดก็คือวัดยุ่นเหอนั่นเอง ราชากงล้อไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่าสังขารท่านโพเนี่ยหายไปจริง แต่ขณะที่ราชากงล้อกับพลอยฟ้าเนี่ยก็แตกหักกันเองเหมือนกันครับ เนื่องจากว่านางเพิ่งรู้ว่าราชากงล้อเนี่ยเป็นขันที และการที่ตามหาสังขารท่านโพนั้นก็เพื่อที่จะให้นกเขากลับมางอกอีกครั้ง คือประเด็นคือไม่ใช่นกเขาไม่ขันนะครับ แต่นกเขาไม่มีครับ นั่นทำให้นางเนี่ยไม่เอาด้วยที่จะไปชิงสังขารเพื่อมาทำอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ปฏิเสธงานเลยครับ แล้วก็ขอรับเงินในส่วนของนางไป แต่พอปฏิเสธเท่านั้นเลยครับ นางก็ถูกเล่นงานทันที จากนั้นเนี่ยก็ถูกฝังทั้งเป็นใต้สะพาน ตัดกลับมาที่อาจิงครับ หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยท่านหมอก็พูดแค่เพียงว่าเรื่องของกรรมต้องชดใช้ เกิดเป็นคนมันลำบากนะขณะที่อาเฉิงนะครับมาถึงที่นัดหมายก็เปิดดูสิ่งที่ภรรยาซ่อนเอาไว้ แล้วก็พบว่านางเนี่ยคือพิรุณแน่นอนว่านางเนี่ยรีบตามมาครับและเมื่อทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้ง ตอนนี้อาเฉิงเนี่ยก็บอกความจริงกับนางว่าเขาคือจางเหรินเฟิง ลูกชายของเสนาบดีจางไหต้วน แล้วก็เล่าย้อนความให้นางฟังไปตั้งแต่ที่เปลี่ยนใบหน้าแล้วก็ออกตามล่าพวกศิลามืดตลอดเวลาที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนครับว่ารวมนางด้วย เพราะตอนนั้นเนี่ยนางเองก็อยู่ในกลุ่มที่บุกบ้านสกุลจางอาจิงนั้นถามอาเฉิงไปว่าก่อนที่จะฆ่าข้าเจ้าเคยรักข้าสักนิดบ้างไหมอาเฉิงนั้นตอบด้วยความเจ็บปวดว่าไม่เคยรักเลย ซึ่งทั้งคนพูดและคนฟังเนี่ยก็ปวดร้าวไม่ต่างกันเลยครับ ทั้งสองนั้นมีความรักต่อกันครับ และโชคชะตาก็ได้นำพาเรื่องราวทั้งหมดให้มันลงเอยแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก และเมื่อมารู้ความจริงที่ว่านางคือหนึ่งในคนที่บุกไปสังหารท่านพ่อ ยิ่งทำให้เจ็บปวดใจเป็นอย่างยิ่ง ในตอนนี้อาเฉิงไม่สามารถให้อภัยนางได้ แต่ก็ฆ่านางไม่ลง จึงขอให้นางไปซะและอย่าได้กลับมาอีก อาจิงจู่โจมทันทีครับ และครั้งนี้ก็เหมือนครั้งก่อนหน้า แต่เป็นทางอาเฉิงที่แทงมาที่นาง ส่วนนางเนี่ยก็ยืนนิ่ง แต่อาเฉิงนั้นยั้งกระบี่เอาไว้ครับทำให้ถูกนางสกัดจุดทันที พออาเฉิงได้ล้มลงนางเนี่ยก็ให้เขากินผงเต่าบก ซึ่งจะทำให้ดูเหมือนตายไปแล้ว แต่จริงๆเนี่ยคือยังไม่ตาย เมื่อราชากงล้อมาถึงจะนึกว่าอาเฉิงเนี่ยตายไปแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อที่จะประกันความเสี่ยงเพราะว่าถ้าหากว่าสู้กันแล้วนางพลาดถูกสังหารราชากงล้อจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับอาเฉิงที่คิดว่าตายไปแล้วครับแล้วพออาเฉิงตื่นมาอีกทีเนี่ยก็คือเขาก็สู้กันจบไปนานแล้วก็จะไม่เหลือใครอยู่ที่นั่นแล้วอะไรประมาณนี้เลยครับส่วนนางนะครับก็ให้คำมั่นว่าจะสังหารราชากงล้อเพื่อที่จะแก้แค้นแทนท่านพ่อของอาเฉิงเงินทั้งหมดที่นางมีถูกแลกเป็นทองคำปูเอาไว้ที่พื้นบ้านหลังจากที่นางตายไปก็ขอให้อาเฉิงกลับไปเอาเงินนั้นแล้วเดินทางไปใช้ชีวิตที่อื่นซะแล้วนางเนี่ยนะครับก็เพิ่งรู้มาว่าหัวใจของอาเฉิงอยู่ด้านขวาจึงได้แทงไปที่หน้าอกซ้ายเพื่อความแนบเนียนผงเต่าบกนั้นผู้ที่กินเข้าไปนะครับจะรับรู้ทุกอย่างมองเห็นได้ยินแต่ไม่สามารถขยับได้ซึ่งอาเฉิงเนี่ยก็ได้แต่นอนแน่นิ่งแล้วราชากงล้อก็มาถึงครับหลังจากเช็คแล้วว่าอาเฉิงตายจริงก็ไม่ได้ทำอะไรต่อซึ่งอาจิงนะครับไม่รอช้าเปิดฉากจู่โจมทันทีทั้งสองฟาดฟันกันอย่างสุดกำลังแต่เป็นอาจิงที่เสียเปรียบซึ่งก็เหมือนกับครั้งก่อนหน้าที่ปะทะกันนั่นเลยครับซึ่งครั้งนี้นางพยายามที่จะไม่ปะทะกันตรงๆครับแต่สู้ไปถอยไปเนี่ยก็บาดเจ็บพอสมควรเหมือนกันจนกระทั่งกระบี่วาลีไหลถูกราชากงล้อชิงไปอาจิงได้ดึงกระบี่สั้นที่ปักอยู่ที่หน้าอกของอาเฉิงขึ้นมาความยาวนั้นพอเหมาะที่จะใช้4กระบวนท่าที่เซิงจิงสอนให้กับนางเพื่อที่จะล้มเพลงกระบี่วาลีไหลปกปิดจุดอ่อนใช้แสงและเงาจ้องมองทะลุความมืด แกร่งกล้าแม้จำนนแต่อย่างที่เซิงจิงบอกเลยครับถ้าหากว่านางไปเจอกับปรมาจารย์ตัวจริงอาจจะถูกสับเละเป็นชิ้นๆก็ได้4กระบวนท่านั้นมันยังไม่สมบูรณ์ครับและถึงแม้ว่าจะโจมตีได้แต่ก็ถูกโจมตีเหมือนกันหลังจากที่สู้แบบแลกชีวิต11แผลที่ฝากเอาไว้บนร่างกายของราชากงล้อก็เพียงพอที่จะทำให้เขาจากโลกนี้ไปแบบไม่สมัครใจส่วนนางเองนะครับก็บาดเจ็บสาหัสนางพยายามที่จะเดินกลับมาหาสามีที่นอนแน่นิ่งอยู่และกล่าวว่าข้าเต็มใจเป็นสะพานทนตากลม500ปีตากแดดตากฝนแต่พูดไม่ทันจบนางเนี่ยก็ล้มลงต่อหน้าอาเฉิงที่รับรู้ทุกอย่างแต่ดิ้นไม่ได้หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปจนตะวันขึ้นอาเฉิงลุกขึ้นมาและรีบประคองนางเอาไว้นางยังไม่ตายครับและเขาเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะดีใจด้วยที่เป็นเช่นนั้นจากนั้นอาเฉิงก็อุ้มภรรยาแล้วเดินจากไปโดยมีอนาคตข้างหน้ากำลังรอพวกเขาทั้งสองอยู่แล้วเราเนี่ยก็เดินทางมาถึงจุดจบของหนังเรื่องนี้แล้วเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากเอาไว้อีกคลิปครับเจอกันคลิปหน้า See you นะครับ